โอ้ยดู ออกมาแล้วค่ะ โอ้โหสวยมาก อือหือ แน่นปึกค่ะทุกคนแน่นปึกแน่นปึก พยายามให้เพื่อนๆเห็นนะคะ โอ้ยแน่นปึกค่ะ เสียงแกะร้องค่ะทุกคน โอ้ยสวยมากเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ภาพที่คุ้นเคยแล้วก็เสียง กองแกงกองแกงก็คือแกะนะคะ วันนี้เข้าป่าเก็บเห็ดกันเหมือนเดิมค่ะทุกคน มาลุ้นกันนะว่าวันนี้เมย์จะได้เห็ดกลับบ้านไหม ไม่ต้องเห็นหน้าเมย์นะคะ รอบนี้สิวขึ้นค่ะทุกคน เดินเข้าไปข้างในกันเลยค่ะทุกคน ไซส์ตะมุตะมิน่ารักค่ะทุกคน โอ้ มาดู มีคนคอมเมนต์มาว่า อยากให้ตัดขาให้ดูหน่อยนะคะ สองสามคลิปหลังนี้เมย์ก็จะลงแต่แบบว่า เก็บอย่างเดียวไม่ได้ตัดนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็ จะมีตัดขาด้วย ตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับคนที่แบบชอบเก็บเห็ดแล้วแบบชอบดูตัดขาเห็ด นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนี่แล้วก็นี่นะ อ่ะเก็บให้ดูเลยค่ะ โอ้ ขึ้นมาแล้ว กบนะคะ นี่ โอ้ยทุกคนเมย์จะบอกว่าไซส์เนี้ยอร่อยมากนะคะ ทุกคน มาตัดขาเลยตามคำเรียกร้องนะคะ ทุกคน วันนี้หลังจากทำธุระเสร็จ ก็เข้าป่าเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่า ใจมันเรียกร้องค่ะทุกคน <laughs> ใจมันเรียกร้องนะคะ ความชอบส่วนตัวนะคะ สำหรับคนที่ชอบเก็บเห็ดอ่ะ ก็จะเข้าใจกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนสองดอก โอ้ สวยมากไซส์มินิหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า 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 มาเก็บกันเลยค่ะทุกคน <laughs> ไล่เลยนะคะ อันไหนใกล้มือก็เก็บอันนั้นก่อน นี่ดอกที่หนึ่งออกมาแล้วค่ะ แล้วมาดูดอกนี้ อืม ดอกที่สองค่ะ อ้าว ดอกนี้ โอ้โห แน่นปึก อึ๊บ ออกมาแล้วนี่ค่ะ มาดอกต่อไป โอ้โห ไซส์มินิกำลังกินนี่ค่ะ ดอกต่อไป อ่ะรัวๆเลยนะจ๊ะ อืม นี่ค่ะ ตรงนี้สีดอก มาดูกันสวยไหม อืม ใช้ได้นะคะ ดอกนี้ อืม อันนี้เห็นแล้วก็เก็บเลยนะคะ อย่ารอช้าค่ะ นี่ดอกที่สองก็ได้ โอ้โห เมย์จะบอกว่าไซส์เนี่ยทุกคนไปผัดใส่น้ำมันหอยหรือว่าเอาไปใส่ต้มยำนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน โอ้ ดอกนี้คือกรี๊ดนะคะ อื ตามคำเรียกร้องนะคะทุกคน ต่อไปนี้เก็บเห็ดจะตัดขายเพื่อนๆดูด้วยนะคะ กระจี้ริดก็เอาค่ะ โอ้โห ชอบจริงๆเลยเวลาป่าเป็นอย่างเงี้ยทุกคนดู ตรงนี้สี่ ห้าดอกนะคะ เห็ดผึ้งขาลายดอกนี้คือสวยมากทุกคน อื้อหือ โอ้โห ให้ดูขานี้ อือหือ ขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้โห สวยมากมา มาดูสวยไหม นี่ โอ้โห สวยจริง กรอบเลยค่ะ แค่เฉือนก็กรอบแล้วนะคะ ผึ้งขาลายอย่าตัดลึกมากค่ะ เดี๋ยวก็ดำนะคะ นี่ ทุกคน สวยไม่ไหวค่ะดอกนี้เห็ดผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ นี่ ไซส์ อือหือ ทุกคน จะบอกว่าอ่อนมากดอกนี้ดู โอ้โห มันคือความจริงนะคะ <laughs> ทุกคนเอ้ย เก็บเห็ดนี่มันจริงๆค่ะ นี่ สวยแล้วค่ะทุกคน แหม แดดออกก็เจอเลยนะ แต่ไม่ได้เจอดอกเดียว มาค่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแต่หัวเมย์ก็เห็นค่ะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ สองดอกน่ารักมาก ดู อุ้ยอ่อนกรอบเลยค่ะทุกคน อืม ยังอ่อนเลยนะคะ สองดอกนี้ โอ้ยดีใจค่ะทุกคน แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว นี่คือเห็ดผึ้งหวานนะ ไซส์เนี้ยที่เมย์ตามหาเลยนะคะทุกคน ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ อร่อยมากนะคะ ไซส์นี้คน ว่าจะเป็นยังไง น้องจะสวยไหม โอ้โห แล้วอยู่ในดินทุกคน ขึ้นมาแต่หัว โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน โอ้โห เบ้อเร่อเลยค่ะ อ้าว เจ้าขึ้นมายังไง โอ้โห ทุกคน อือหือ ออกมาแล้วค่ะ นี่นี่ โอ้ ดอกเบ้อเร่อเลย สวยจริงไหมมาดู โอ้โห อ่อนก๊อบเลยค่ะทุกคน โอ้ย พยายามขึ้นมาแต่ขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะติดอยู่ที่ดินขึ้นมาได้แต่หัวหน่อยนึงค่ะ โอ้โห ทุกคนสวยมากเลยดอกนี้ ขึ้นบนหัวเห็ดอีกแล้วนะคะ นี่นี่แล้วมา โอ้โห เอา งานยากอีกแล้ว งานยาก อึ๊บ เอาขึ้นมา อึ๊บ อื้อหือ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห ดูดอกนี้ค่ะเห็นไหม งอกบนหัวดอกอีกดอกหนึ่งนะคะ มา ตัดขา โอ้โหทุกคน โอ้ แน่นกรึบเลยจ้ะ โอ้โห อย่างแน่นค่ะทุกคน อืม อืม นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะทุกคน ที่เหลือเดี๋ยวไปแต่งที่บ้านนะคะ อืม เสียงแน่นมาก โอ้โห ดินแห้งนะคะ นี่ออกมาแล้ว โอ้ ออกมาแล้วค่ะ ใช้ได้เลยดอกนี้ ดอกนี้คือสวยจริงๆค่ะทุกคน มาแหวก แข็งปักเลยค่ะทุกคน สวยมาก อือแน่นปึก แน่นปึก กรอบกรึบเลยนะคะ รุ่นนี้ อีเดี๋ยวนะ เอากลับไปอยู่ที่เดิม ท่าค่ะทุกคน นี่ค่ะได้มาแล้ว โอ้โห สวยมากเลย อือหือ ดูเสียง โอ้ย ไม่ไกลกันนะทุกคน เอา ทุกคนดู เอานี่ ขึ้นยังไง อ่ะ โอ้ ทำหัวหลุดอีกแล้วเมย์ นี่ อ่ะ ดอกเล็กไว้นี่ก่อนนะ ส่วนอันนี้ก็เล็กนะคะ ทุกคน ได้ดอกหนึ่ง ดันทำหัวหลุด อีกแล้วค่ะ ทุกคน อันนี้หัวแดง จะบอกว่าไซส์เนี่ย กรุบมาก กรี๊ดเลยค่ะทุกคนมาไล่เก็บ ทุกคน ออกมาแล้ว ว้าว ร้องว้าวเลยนะคะเมนี่ มีอีกค่ะ โยกมาตรงนี้ มีดอกใหญ่อีกค่ะ โอ้ ทุกคน อ่ะ ดอกใหญ่ไม่รอดแล้วไม่เป็นไร มีอีก นี่ค่ะ ทุกคน มีอีกค่ะ อ้าว เออ โอ้ยเดี๋ยวนะ กล้องบังอะไรได้มาแล้ว เนี่ยทุกคน สี่ดอกเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวานสวยมาก นี่นี่นี่ รุ่นนี้ขายาวนะคะ ขาลายแล้วก็หัวสีน้ำตาล กินได้นะคะ ทุกคนอร่อยเหมือนกันค่ะ นี่ กำลังอ่อนเลยนะ เอ๊ะ ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง เต็มใจขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นแบบแนวนอน โอ้โห ทุกคน สรุปก็รอดนะจ๊ะ โอ้โห อย่างสวยเลยค่ะ ไซส์นี้ อืม โอ้โห อย่างสวยเลยค่ะ ไซส์นี้ กรุบมากคุณ โอ้โห อืม อย่างสวย อืม นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานนะคะ หนึ่ง สอง สามดอกค่ะ มาไล่เก็บกันเลยนะคะ โอ้ย ทุกคนมาแล้วดอกแรกงดงาม ดอกที่สองค่ะ โอ้โอ้ขาลึกอีกแล้ว อ้าว ดอกที่สองขึ้นมาแล้วจ้า นี่สองดอกนะคะ ดอกที่สามอยู่นี่ค่ะทุกคน นี่ โอ้กิ้งอีกแล้ว กิ้งอีกแล้วนี่ค่ะทุกคน สามดอกอย่างสวยเลยค่ะทุกคนเห็ดผึ้งหวาน ดูดอกนี้ค่ะทุกคน หลบในอยู่นะคะ แต่เห็นค่ะ อึ๊บอึ๊บออกมาอึ๊บหืมดอกนี้แห้งเลยนะคะ แต่หมวกอะยังกินได้อยู่นะ เดี๋ยวเมย์จะเอาหมวกไปค่ะทุกคน คนดูดอกนี้ค่ะ โอ้ย แน่นมาก โอ้ยทุกคน โอ้ยดู ออกมาแล้วค่ะ อย่างสวยเลยนะคะ กรี๊ดสิคะทุกคนดอกนี้ อือหือ แน่นปึกค่ะทุกคน แน่นปึก แน่นปึก พยายามให้เพื่อนๆเห็นนะคะ โอ้ยแน่นปึกค่ะ เสียงแกะร้องค่ะทุกคน โอ้ยสวยมากเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ แล้วค่ะ แล้วก็นู่นนะคะ เห็นกันหรือยัง มาค่ะ มาเก็บ โอ้โห ดูแสงสะท้อน เห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคนนี่ แล้วก็อีกดอกนึงนี่ค่ะ อืม ว้าว ว้าว ร้องว้าวเลยนะคะเมย์ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานไซส์มินิ ไม่ได้เล็กมากนะคะทุกคน ไซส์กำลังกินเลย ทุกคนเห็นหรือยัง เอาบังได้ นี่ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ โอ้ยเสียง เห็ดก็จะเก็บ แกะก็จะร้องนะคะทุกคน โอ้โห สวยมากเลยค่ะดอกนี้ ค่ะลายดอกนี้นะคะ เมย์บอกได้เลยว่าน่ารักมากนะคะทุกคน <laughs> ดูสิ ไม่ใช่ไซส์เล็กนะคะ ไซส์กำลังกินเลยนะคะทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ อีกแล้วค่ะ ขึ้นแบบเอียงๆนะทุกคน เพราะต้นไม้ค้ำอยู่นะคะ แต่ใดๆก็คือ น้องสวยนะคะทุกคน ใดๆก็คือกินได้ค่ะทุกคน แล้วสวยด้วย ใดๆคือดอกเนี้ย สวยมากเลยค่ะทุกคน ฟังเสียง อือหือ แน่นนะคะ จะเอาออกมาเลย อืม โอ้ ขึ้นมาแล้วทุกคน สวยไหมคะ สวยเนาะ อ่ะ ตัดขายดูเลย โอ้โห ฉ่ำค่ะดอกนี้ ฉ่ำมาก แล้วก็สวยมากทุกคน ใดๆคือกรี๊ดค่ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน โอ้ สวยจริงๆเลยค่ะดอกเนี้ย โอ้ยสวยมาก อ่ะฟังเสียง ออกมาแล้วค่ะ ว้าว อย่างสวยค่ะทุกคนมา มาแต่งขาเลยค่ะ แต่งขาเลยนะคะ อืม สวยไม่ไหวนะคะทุกคน <laughs> ชอบจังเลยอ่ะ อ่ะนี่ค่ะทุกคน สวยมากค่ะทุกคน แดดออกก็เริ่มเห็นอีกแล้วนะจ๊ะ อืม นี่ขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้ย น่ารักตะมุตะมิมากเลยนะคะ เห็ดผึ้งหวานดอก <laughs> โอ้โห เมย์ชอบจังเลยอะไซส์แบบนี้ทุกคน ไซส์ประมาณเนี้ย ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เมย์จะบอกว่าไซส์ขนาดเนี้ยกำลังกินนะ อร่อยมาก เดินอีกก็เจออีกเรื่อยๆ ดอกนี้ขึ้นเอียงๆอีกแล้วทุกคน <laughs> น้องพยายามขึ้นนะคะ โอ้ยอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ คือเห็ดผึ้งหวานไซส์ที่ใฝ่ฝันเลยนะคะ ทุกคนนี่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้โห ไม่เล็กนะ ดอกเนี้ย นี่ค่ะทุกคน สาม สามดอกค่ะทุกคน เก็บเลย <laughs> มันไล่เก็บเลยค่ะ นี่ออกมาแล้ว อ่ะกบนะคะ ดอกถัดไป <laughs> เอ้าทุกคน เหมือนจะเห็นดอกที่สาม แล้วก็ดอกที่สี่นะ พยายามจะไม่ให้หัก อึ๊บ ขึ้นมา นี่นะ สองแล้วนะ สองแล้วนะ เดี๋ยวนะ ดอกที่สามนี่ค่ะ <laughs> เอา กี้สิคะ ดอกที่สามมา ดอกที่สี่ <laughs> เอาทุกคนดู เอาให้เห็นชัดๆนะคะ ให้เห็นชัดๆ ให้เห็นชัดๆเลยนี่ค่ะ สี่ดอกค่ะทุกคน หันมาก็เจออีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> อีกสองดอก โอ้โห อุ้ย ลอยอีกแล้ว ลอยอีกแล้วแต่ไม่หักนะคะทุกคน อืม ขึ้นมาขึ้นมา นี่ค่ะทุกคนสองดอกอีกแล้วนี่ โอ้โห สวยกิ๊บเลยค่ะสองดอกนี้ เดินมาเจออีกแล้วทุกคนดู โอ้โห ทุกคน ค่ะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะน้องอ่ะ อืม ว้าว สวยมากค่ะดอกนี้แน่นปักเลยค่ะทุกคนเห็ดผึ้งหวาน <laughs> โอ้โห อย่างสวย เห็ดผึ้งหวานค่ะ ออกมาแล้ว โอ้โห ฉ่ำมากเลยนะคะ ดอกนี้แข็งปักเลยค่ะ หัวแดงด้วยนะคะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน เมย์เก็บมาแล้วนะหนึ่งดอก และนี่อีกหนึ่งดอกค่ะทุกคน โอ้โห สวยเลยค่ะ สวยเลยนะคะสองดอกนี้ แล้วก็กรุบมากด้วยค่ะทุกคนจะบอกว่าไซส์นี้นะ มีแต่คนตามหาเพราะอะไร มันพอดีแกงเลยค่ะทุกคน แล้วแบบเป็นไซส์ที่กำลังอร่อยเลยนะคะ อันเนี้ยเป็นเห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มนะคะทุกคน แหวกมาให้เพื่อนๆดูค่ะ <laughs> ทุกคน อืม สวยมากดอกนี้ แน่น แน่นค่ะทุกคน โอ้โห ยังสวยเลยค่ะทุกคน โอ้โห สวยมาก มา เดี๋ยวตัดขาให้ดู ตัดขาให้เพื่อนๆเห็นเลย โอ้โห ฉ่ำ กรอบมากทุกคน แข็งปักเลยนะคะ อืม อือหือ ทุกคนเอ้ย ฉ่ำมาก หมุน สวยมากเลยค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ อื้อหือ ดู ขึ้นบนสนเลยนะคะ ดูนี่ อย่างสวยค่ะ อืม โอ้โห ฉ่ำน้ำนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังกินได้อยู่ค่ะทุกคนดอกนี้ เห็นไหม อย่างนี้ไม่เห็นใช่ไหม <laughs> ดู ทุกคนดู <laughs> ว้าว ทุกคน สวยมาก ขอเคาะหน่อย อืม แน่นนะคะ อ้าว ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ค่ะทุกคน โอ้โห สวยมาก <laughs> เสียงสูงอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห แน่นปัก ขึ้นมา โอ้ทุกคน ดู คลิปเลยค่ะหมวก แข็งปักเลยค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานดอกนี้ อย่างสวยเลยค่ะ นี่ อ่ะ ใบไม้บังนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ ในขณะที่เมย์เห็นดอกนี้นะคะ ตาก็เหลือบไปเห็นดอกที่สองค่ะทุกคนมาเก็บ <laughs> ออกมาแล้วค่ะดอกแรก ดอกที่สองตามมาติดๆค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวติดอะไรขึ้นมา ขึ้นมาอย่าดื้อ ดอกที่สอง แล้วก็มาลุ้นดอกที่สามกัน รอดไหม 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 เห็นดอกเดียวนะคะ แต่พอเหลือกตาไปอีกที อ้าว สรุป ตรงนี้สามดอกค่ะทุกคน โอ้โห แข็งปักเลยนะคะ หัวโดนตอดนิดนึงไม่เป็นไรค่ะทุกคน ยังสวยอยู่ ผลงานค่ะทุกคน วันนี้ได้แต่เห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายด้วยนะคะ จะให้เพื่อนๆดู โอ้โห ล้นตะกร้าอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้คือได้แต่ไซส์ไม่ใหญ่แล้วก็ไซส์ไม่เล็กนะคะทุกคนคือไซส์ที่กำลังแกงเลยค่ะทุกคนดูโอ้สวยมากเลยนะคะเห็ดผึ้งรอบนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่รับชมจนจบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยค่ะทุกคนและตามไปดูเมย์ได้นะคะที่ช่อง YouTube นะคะชื่อเดียวกับเพจเลยนะคะ Stay with May กินอยู่ต่างแดนค่ะทุกคนสวยมากค่ะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนอ่ะให้ดูเห็ดใกล้ๆโอ้สวยไหมล่ะสวยทุกดอกเลยค่ะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย